แค่พละกำลังวันเนี้ยเราสู้เขาไม่ได้แค่พละกำลัง
ไม่ผิดที่เธอจะล้าจะเหนื่อย จะท้อจะแท้เป็นธรรมดา ฟ้ายังมีฝน เหมือนคนมีน้ำตา หลับตาสักคืนตื่นมายังมี พรุ่งนี้ คนเราแพ้ได้ แต่ไม่ใช่ยอมแพ้ มีวันอ่อนแอ ต้องมีวันเข้มแข็ง หมดแรงบันดาลใจ ก็ต้องใช้ใจบันดาลแรง ไม่มีอะไรจะแกร่งกว่าหัวใจ
สู้ตายค่ะ
หนูเกินร้อยมาก ดีแล้วที่เราแพ้ในวันนี้ค่ะ เราจะได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง
ยังมีแมตช์ต่อๆไปอีก เราก็ไปซ้อมปรับระบบทีมกันใหม่
ขอบคุณแฟนๆทางบ้านที่ชมการถ่ายทอดทางช่องวันนะครับ จะทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ของพวกเราครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแฟนคลับจริงๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจจากไทยแลนด์นะคะ เต็มเปี่ยมมากๆเลยค่ะ
หมดแรงบันดาลใจ ก็ต้องใช้ใจบันดาลแรง ไม่มีอะไรจะแกร่งกว่าหัวใจ